สวัสดีค่ะ Sirara Tarot มาแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอเปิดพลังงานไพ่ได้ คนที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่เขาคนนั้นของคุณเนี่ย เอาแต่ส่อง ส่องและก็ส่องทางโซเชียลมีเดีย เข้ามาส่องทุกสตอรี่ของคุณ ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลเลย อาจจะมีทักแชทมาหาบ้าง มากดไลค์ มาคอมเมนต์ให้บ้าง แต่ในเรื่องของความเป็นจริงนั้น เขาไม่ทำอะไรเลยในความสัมพันธ์ ไม่เคยให้ความชัดเจน ไม่เคยบอกความในใจว่ารักหรือชอบ เอาแต่หยอกหยอกแล้วก็มามาหายหาย แต่ก็ตามมาส่องในโลกโซเชียลของคุณประจำ เรียกได้ว่าสะกดดูทุกฝีก้าวของคุณเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย เขาก็รับรู้หมดนะคนคนนี้ แต่ก็อย่างที่แม่หมอบอกค่ะ คนคนนี้ไม่เห็นจะทำอะไรเลยนอกจากส่อง พูดง่ายๆเลยก็คือว่าเขาเอาแต่ส่องอย่างเดียว แต่ไม่เห็นทำอะไรเลย อ่ะ แล้วยังไงต่อดีคะ เดี๋ยวแม่หมอจะมาจับดูนะว่าจะมีตัวอักษรอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง มีตัวเลขอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะ อันนี้แม่หมอจะสุ่มจับให้นะ ได้ตัวอะไรบ้างเอ่ย มีตัว F นะคะ ตัว V ตัว N นี่ตัว N ตัว T ตัว L ตัว K ตัว J และตัว W ค่ะ แล้วตัวเลขล่ะคะ มีอะไรบ้าง สุ่มจับกันเลย สุ่มจับกันสดๆ ขออีกตัวหนึ่งนะ มีเลข 6 ค่ะ มีเลข 5 เลข 2 เลข 4 นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีตัวอักษรตามนี้นะคะ J N F V W T L K ตัวเลข 5624 ซึ่งอาจจะเป็นตัวอักษรหรือว่าตัวเลขของคุณหรือว่าเขาก็ได้นะที่เกี่ยวข้อง ดวงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะตรงกับคุณมากขึ้นมากถึง 90% เลยทีเดียว แต่ถ้าใครไม่มีตัวอักษรหรือว่าไม่มีตัวเลข แต่ว่าเนื้อหาสตอรี่ตรงนี้ตรงกับที่แม่หมอบอกก็คือเขาเอาแต่ส่อง แต่ไม่ทำอะไรเลยสักอย่างเนี่ย ก็สามารถฟังได้เช่นกันนะคะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าพี่ไพ่อยากจะบอกอะไร พี่ไพ่จ๋าเรามาเล่าเรื่องกันดีกว่า ว่าทำไมคนนั้นเนี่ยเขาถึงเอาแต่ส่องส่องส่องอย่างเดียว แต่ไม่เห็นจะให้สถานะ ไม่เห็นจะให้ความชัดเจนอะไรเลย ไม่คิดที่จะขยับความสัมพันธ์อะไรบ้างเลย ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ มาล้วงใจคนคนนั้นดีกว่า พ่อจอมส่องแม่จอมส่องโซเชียลของคุณ มาค่ะ โอ้โห ควีนดาบก็มาเลย มา 7 เหรียญ 10 ถ้วยอ่ะ ว้าว 3 ถ้วย 3 เหรียญและ 2 เหรียญ อ่ะ อีกใบหนึ่ง 1 ไม้เท้า โอ้โห อยากจะบอกว่าคนคนนี้เขามีใจให้คุณแหละ คนคนนี้เขามีใจให้คุณเลยแหละนะ ที่มาส่อง ที่มาแอบดูตาม stalker ในโลกโซเชียลเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเขามีใจให้คุณมาก คิดที่จะแบบอยากสานสัมพันธ์ อยากสร้างความสัมพันธ์ดีๆเลยอะ่ะ เพราะว่าได้ไพ่สรุปเป็น1ไม้เท้าเนี่ยนะ เขาอยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณแหละ แต่ว่าไอ้ที่เขาเข้ามาเนี่ย ที่เขาทำแบบลับๆล่อๆ แค่มาตามส่องเนี่ย เพราะเขาก็รู้สึกว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดเขาทำอะไรที่มันกระโตกกระตากไปมากกว่านี้ เขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขา กลัวว่าคุณจะไม่ชอบเขา กลัวว่าคุณจะแบบ ไม่เอาเขาอ่ะ พูดง่ายๆ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะกลัวมาก ก็เลยทำได้แต่ส่องส่องจดจดจ้องจ้องอยู่อย่างนั้น ก็พยายามที่จะสะสมให้คุณเห็นว่าเนี่ยนะ เขาตามมาดู ตามมาส่องนะ เห็นเขาไหม เขาจะทำให้คุณอ่ะจดจำชื่อเขาได้ ถ้าอย่างคุณมีเพื่อนในโซเชียลเยอะอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเขาไม่คอยมาตามดูคุณ คุณก็อาจจะจำไม่ได้ว่าเขาเป็นใครอะไรแบบนี้นะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าพอเขาเห็นคุณเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าคุณน่ารัก คุณสดใส คุณมีความร่าเริง คุณแบบทำให้หัวใจของเขาพองฟูเลยทีเดียว เขาอยากจะเข้ามาคุย อยากจะเข้ามา มีความสัมพันธ์กับคุณน่ะ เอาง่ายๆ มันก็มากกว่าเพื่อนแหละนะ คุณอาจจะคิดว่าคนนี้เขาอาจจะแค่สนใจคุณในระดับเพื่อนหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วคนคนนี้แม่หมอบอกเลยนะ ว่าเขามีความคิดมากกว่าเพื่อนแน่นอนค่ะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อยๆช้าๆ ค่อยๆมา ค่อยๆทำความรู้จัก ค่อยๆเปิดใจคุณทีละนิดทีละนิด เพราะตัวเขาเองก็ยังมีความแบบรู้สึกว่าลังเลอยู่ว่า คุณจะรักเขาไหม คุณจะมีใจให้เขาหรือเปล่า เขาก็เลยค่อยๆสะสมวันเวลานั้น แต่ดูคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างช้านะในการที่จะขยับความสัมพันธ์ ถ้าคุณไปถามเขาว่าทำไมเขาถึงมาส่องบ่อย เขาคิดอะไรหรือเปล่า หรืออะไรทำนองเนี้ย เขาก็จะมักจะชอบที่จะปฏิเสธออกไปในแนวที่ว่าไม่มีอะไรหรอก เราเป็นเพื่อนกัน ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น เธอน่ารักดีนะ เธอเป็นความสดใสให้กับเราอะไรประมาณนี้ แต่ในใจของเขาล่ะคิดล่ะค่ะว่าคุณน่ะน่ารักมากกว่าที่เขาจะคิดเกินเพื่อน เพียงแต่ว่าเขายังทำอะไรมากไม่ได้ แต่แม่หมอ confirm เลยว่าคุณยังได้ไพ่ที่ดีนะ คนคนนี้มีแนวโน้มที่จะขยับความรู้สึกความสัมพันธ์กล้าพูดกล้าเปิดใจ เมื่อเขาพร้อมมากขึ้น เมื่อเขารู้สึกว่าเขามั่นใจมากขึ้น เขาก็จะกล้ามาเปิดอกเปิดใจแล้วก็พูดกับคุณว่าจริงๆแล้วเขามีความรู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณกันแน่ คนคนนี้เนี่ย แม่หมอว่ามีแนวโน้มดีค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีคนคนนี้อยู่ในใจ คุณรู้จักคนคนนี้นะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร คุณรู้จักคนคนนี้แน่นอน แม่หมอ confirm เลยว่าคุณรู้จักเขาค่ะ ไม่ใช่แบบชายหนุ่มนิรนาม หนุ่มสาวนิรนามอะไรแบบนั้น คุณรู้จักคนคนนี้ดี ถ้าเกิดว่าคุณเองก็มีใจให้เขาแล้วก็แม่หมอก็ ยินดีด้วยจริงๆ เพราะว่าคุณมีแนวโน้มที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดี ถึงอย่างน้อยที่สุดคุณอาจจะไม่ได้เป็นอะไรกันในอนาคตอันใกล้นี้ แต่อย่างน้อยๆเลย คุณจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนที่ดี มีการได้พบเจอกัน ได้มีการสังสรรค์ มีโมเมนต์ดีๆแบบเพื่อน มีความสัมพันธ์ที่ดีในรูปแบบของเป็นมิตรไมตรีที่ดีอะไรแบบนี้ คุณจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อน แม่หมอก็ยินดีด้วยค่ะ ไพ่กองนี้ได้รับพลังงานดีๆนะคะ คนคนนี้มีแนวโน้มที่จะดีมากๆ เป็นเพื่อนที่ดี แล้วก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ค่ะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ แล้วก็คอมเมนต์รับพลังงานดีๆไปเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวแบบละเอียดละเอียดมาเมาส์กันกับแม่หมอเนี่ย ก็อย่าลืมแอดไลน์แอดมาได้นะคะ อยู่ที่หน้าโปรไฟล์เลย วันนี้ลาไปก่อนค่ะ